แต่ไปดูอีกอาชีพหนึ่งนะฮะไม่ได้เกี่ยวกับสิงสาราสัตว์เลยนะครับ
ค่ะ
แต่ว่าความชอบความถนัด
นั่นก็คือ
มันก็ทำให้เป็นเงินเป็นทองงานศิลปะครับ
อะไรคะ อ๋อ
เรื่องต่อไปนี้ครับเป็นผลงานศิลปะของหญิงสาวด้วยนะครับ ขายได้เป็นเงินเป็นทองนะครับท่านผู้ชมครับไปดูครับ
อืม
นี่ เป็นรูปร่างของงานศิลปะทั้งหลายหลายท่านที่เคยดูการ์ตูน ในหนังในหนังเนี่ยนะครับแอนิเมชันทั้งหลาย ก็จะเห็นกลุ่มตัวเหล่านี้เยอะแยะมากมายนะครับ นี่คืองานศิลปะทำจากเส้นลวดนะฮะตามไอเดียของคุณกฎชพันธ์นะครับ คุณกฎชพันธ์เนี่ยอายุปัจจุบัน 46 ปีแล้ว นะก็สวยงามมากคุณรัชนีครับ
อืม
โดยส่วนใหญ่ก็จะทำจากอะไรบ้างอ่ะแกก็ทำหลายอย่างนะ
ค่ะ
ส่วนใหญ่จะมาจากเกมอ่ะตัวที่อยู่ในเกม
อ๋อ
เช่นมังกร นะฮะ พวกหุ่นทั้งหลายหุ่นนักรบนะครับ การ์ตูนกันดั้ม สัตว์ประหลาดเอเลี่ยน เหล่ายอดมนุษย์นะครับอุ้ยโมเดลต่างๆมากมายก่ายกองนะฮะ คุณกฎชพันธ์เนี่ยนะครับแกบอกว่าแกรักศิลปะมาตั้งแต่อายุ3 ขวบ ชอบวาดภาพ สนใจศึกษางานศิลปะแบบ ด้วยตัวเองด้วยนะคุณรัชนีอุ้ยไม่น่าเชื่อนะ
อืม
ศึกษาด้วยตัวเอง แล้วก็ก่อนหน้านี้ทำอาชีพเซลล์ขายเครื่องสำอาง อาชีพเสริมก็คืองานวาดภาพศึกษาเองจนกระทั่งวาดภาพเก่งอะ
อืม
แล้วก็เริ่มไปศึกษาศิลปะ ลวดดัดแล้วก็ลองฝึกทำ นะครับจนมีความชำนาญ แกพอชำนาญเกตแก จากเซลล์ใช่ไหมคุณรัชนี
ค่ะ
แกลาออกเลย
อืม
ลาออกจากงานเซลล์กันเลย แล้วก็ทุ่มเวลาสร้างโมเดลจากลวดดัดอลูมิเนียมครับ โอ้ทำมา 26 ปี ลูกค้าสนใจมากเป็นที่รู้จักแพร่หลายไปถึงต่างชาติต่างประเทศ ชาวต่างชาตินี่บินมาดูเลยนะ
ขนาดนั้นเลย
ออเดอร์นี่สั่งเลย ไม่ใช่บินมาดูอย่างเดียวนะ
อ๋อ อา
สั่งออเดอร์เลยครับ ผลงานใหม่ๆส่วนใหญ่จะเป็นความต้องการตามลูกค้าและตอนนี้ นะครับที่เขาอยากได้อะไรอ่ะตัวละครในเกมตัวละครใน YouTube นะครับ แกก็พยายามสร้างตามความตั้งใจของลูกค้าความต้องการของลูกค้า มันก็เกิดเป็นผลงานใหม่ๆเรื่อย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 ๆนะครับ
อืม
ลูกค้าก็มีชาวไทยชาวต่างชาติเต็มไปหมดเลย
ค่ะ
แม่เจ้าของศิลปะก็หน้าตาสวยซะด้วยนะครับ
ค่ะ
แกบอกว่าจริงๆแล้วราคาศิลปะของแกเนี่ยนะเอาให้คุณรัชนีทายราคาแต่ละตัว
อืมดิฉันว่าน่าจะเป็นหมื่นนะเพราะว่าทำ handmade หมดเลย ใช่ไหม
มันก็มีราคาแกบอกว่าเติมตั้งแต่25 บาทไป
ฮะเหรอ
25 บาทก็มีนะท่านผู้ชม
อ๋อเออๆๆ
ที่เห็นอย่างนี้ไม่ใช่ว่าหมื่นๆอย่างเดียวนะ
อา
บางอันแกเริ่มราคา25 บาท
โอ้โฮ
แล้วก็ไปถึงหลักพัน
อืม
หลักพันครับ ยังไม่ถึงหลักหมื่นด้วยนะ
อืม ค่ะๆๆ
แต่ทำรายได้ให้แก ดีทีเดียวนะครับ
อันนี้พวงกุญแจนะ
คือสามารถอยู่ได้ลาออกจากเซลล์ก็มาทำสิ่งเหล่านี้
ค่ะ
แม่สุดยอดไหม
สุดยอดสุดยอด
แต่ก็ต้องมีการร่ำเรียนมาระดับหนึ่ง
ใช่ ก็ต้องฝีมือดี
จากความชอบแล้วก็ต้องร่ำเรียนด้วย
อันนี้เป็นชื่อคนด้วย
ครับ หลากหลายตอนนี้ออเดอร์ลูกค้ามาตึ้ม นะครับอยากให้ทำอะไรสั่งมาได้เลยแหมทำได้สารพัดเลยทีเดียว
เดี๋ยวสั่งทำชื่อดีกว่านะคะ
ฮะสั่งอะไรนะ
สั่งทำเป็นพวงกุญแจชื่อ
พวงกุญแจชื่อ
เป็นแบบชื่อกำภู แต่ใส่นามสกุลด้วยนะ กำภูภูริภูวดลโอ้โหนามสกุลยาวอ่ะไม่รู้จะแพงป่ะนะกำภูชื่อเนี่ยสั้นๆนะ แต่นามสกุลภูริภูวดลอู้ยาวเนาะ แต่ชื่อสั้นเนาะ เดี๋ยวจะลองสั่งดูนะคะ <laughs>
มันยังไงวะ คือความหมายคืออะไรเนี่ย
ก็ไม่ว่าอะไรก็คือชื่อสั้นแต่นามสกุลยาวเดี๋ยวเขาจะทำอักษรให้ยังไง
ก็ใส่นามสกุลสิยาวสิ กำภู
ยาว
นามสกุลยาว
<laughs>
อ้าว เหมือน
เดี๋ยวจะลองสั่งดู
สุทธิชัยเขายังหยุ่นเลย กำพูยาว มันได้นะ
<laughs> ได้ค่ะ
ใช่ไหมล่ะ
เดี๋ยวจะลองสั่งแล้วก็จะเอาไปแขวนตามสิ่งของที่คุณชอบลืมอ่ะจะได้รู้ว่าของคุณกำภู
เอานะ กำภูนามสกุลยาว
ยาว <laughs> เดี๋ยวจะลองสั่งดูนะ
นั่นแหละ
ค่ะสั่งได้ที่ไหนอ่ะเขาไม่มีเพจอ่ะ
หรือใส่อีก หน่อยเขาเดี๋ยวหาว่าสั้นเกิน ยาวจริงๆ
<laughs> หรือ
เติมยาวจริงๆ
อ๋ออยู่โคราชใช่ไหมบ้านเดียวกันกับคุณด้วย